น้อยหน่านี้ปลูกง่ายครับ ปลูกง่าย ตายยากทนแล้ง โดยเฉพาะน้อยหน่าหนังนี่นะครับ มันหวานหอมอร่อยจริงๆ นี่คือดอกของน้อยหน่าครับ ตอนนี้ติดแล้วครับ ติดแล้ว ติดผลอ่อนแล้ว นี่เป็นกลีบดอกครับ ก็จะมี3อันที่เป็นกลีบดอก นี่ผล มันแก่จัดแล้วครับ อีกไม่นานมันก็จะสุก นี่ยังไม่จัดแต่เกือบจะได้แล้วครับ ดอกแบบนี้ไม่ติดครับไม่ติด นี่ฮะไม่ติดเดี๋ยวมันก็แห้งไปมันไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ถ้าดอกสมบูรณ์มันจะใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้ยังไม่ค่อยติด ดอกที่ไม่สมบูรณ์ถ้ามันติดมันก็จะได้ผลเล็กครับนี่ฮะดูที่ดอก ถ้าดอกใหญ่สมบูรณ์ผลก็จะใหญ่ด้วยครับ แบบนี้ครับ นี่สมบูรณ์อันนี้ไม่สมบูรณ์ ประมาณ 7-8 เดือนก็เริ่มติดผลแล้วครับสำหรับน้อยหน่า เมื่อถึงเวลาวัยของมันที่จะออกผลนะครับ การตัดแต่งกิ่ง และมีการแตกยอดใหม่มันก็จะทำให้มีการ ติดดอกด้วยครับ แบบนี้ครับตัดแต่ง แล้วมันก็จะ มีดอกออกไปด้วยหลังจากที่มันมีแตก กิ่งใหม่ นี่ผลไม่สมบูรณ์ครับแต่สามารถพัฒนาเติบโตต่อไปได้ แต่ผลจะไม่สวย แบบนี้ก็สวยใช้ได้ครับเพราะว่า ดูจาก ผิวเปลือกนะครับค่อนข้างที่จะเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ผลไม่สวยเพราะว่า ลักษณะของดอกไม่สมบูรณ์ครับ นี่ก็เป็นเมล็ดที่ ร่วงหล่นลงบนพื้นดินครับมันก็งอกง่ายๆแบบนี้ครับน้อยหน่าหนัง ก็บอกว่ามีน้อยหน่าสองแบบนะครับแบบที่มีหนัง อันนี้เป็นน้อยหน่าหนังอีกแบบนึงคือก็มีเปลือกเหมือนกันครับก็เรียกว่าหนังไม่แน่ใจมีที่มาที่ไปอย่างไรแต่ว่าลักษณะมันแตกต่างกันถ้าเป็นน้อยหน่าอีกพันหนึ่งนะครับพอเปิดเปลือกออก เนื้อในมันจะเละๆไม่เกาะกันครับ อันนี้คือน้อยหน่าหนังนะครับ ที่บอกว่าหนังมันเป็นแบบนี้เวลาที่ เราเอาเปลือกมันออกนะครับเนื้อในมันจะไม่ร่วนซุย ส่วนตัวแล้วแอดมินชอบแบบน้อยหน่าหนังครับแบบนี้ฮะ รับประทานแล้วรู้สึกหอมหวานสดชื่น บางท่านก็อาจจะชอบอีกแบบหนึ่งนะครับที่แบบ พอเปิด ผิวเปลือกออกข้างในก็จะร่วนซุยนะครับไม่ติดกันแบบนี้นะครับ มันก็จะแยกออกจากกัน นี่น้อยหน่าหนัง เกือบไม่ทันนกครับนกก็ชอบน้อยหน่าหนังเนี่ย บางท่านก็ชอบอีกแบบหนึ่งที่มันเละๆเคยได้ยินมาว่าทางภาคอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าน้อยหน่าชนิดนั้นว่า น้อยหน่าปลาร้าเพราะว่ามันเละ อันนี้น้อยหน่าหนังครับ เดี๋ยวจะแอดมินจะนำวิธีปลูกเพาะเมล็ดด้วยครับชิมไปก่อน ทานแล้วก็คายเมล็ดออกมา นี่ครับ เมล็ด สามารถเอาไปเพาะปลูกได้เลยครับเพาะปลูกง่ายมาก เพียงแค่ วางลงไปในดิน เอาดินกลบ ประมาณสัก1เซนติเมตร หรือครึ่งเซนก็ได้นะครับประมาณนั้นครับ1เซนติเมตร แล้วก็วางไว้ ในที่ร่มก็ได้ ในที่แดดก็ได้นะครับ แล้วก็รดน้ำเป็นระยะระยะ แมวมาครับแมวมา เดี๋ยวทานให้หมดเดี๋ยวจะไป แนะนำวิธีเพาะเมล็ด น้อยหน่าครับ เหลือกนี้ก็โยนไว้ใต้โคนนี่แหละครับเอาไปเป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง นี่คือต้นอ่อนของน้อยหน่านะครับที่แอดมินเพาะแบบง่ายๆ ตรงนี้แอดมิน โยนลงไปใน กระถางเพาะเมล็ดอะโวคาโดครับ นี่ฮะ กระถางเพาะเมล็ดอะโวคาโด นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ในกระถางก็จะมีทรายหยาบ แล้วก็ดินทั่วไป รวมทั้งมีถ่านนะครับ ถ่านชาโคนี่แหละครับ ถ่าน เตาถ่านนี่แหละครับถ่านหุงอาหารนี่แหละครับ ก็ บดนะครับก็ใส่ลงไป อันนี้ไม่ได้พิถีพิถันนะครับก็แค่โยนเมล็ดลงไป เมล็ดไหนที่มันมุดลงไปใต้ถ่านเวลารดน้ำนะครับเมล็ดนั้นก็จะ งอกได้ดีครับแต่วิธีเพาะ ที่ แน่นอนเลยครับก็คือ ให้ทำแบบนี้ครับ นี่เมล็ดที่แอดมินทานเมื่อสักครู่นี้มืออาจจะเลอะหน่อยหนึ่งนะครับมืออาจจะเลอะหน่อยหนึ่ง นะ แต่ว่าจะสาธิตให้ดูไปดูกันเลยครับ นี่คือเมล็ดที่ โยนแล้ว มันไม่เข้ากระถางนะครับมันร่วงลงในกระถางใหญ่นี่มันก็งอกเหมือนกันงอกง่ายมาก มาเพาะกันเลยครับ ใช้กระถางขนาดเท่ากันนะครับ สั้นหรือยาวไม่สำคัญครับกระถางเนี่ย จะยาวหรือจะสั้น แบบไหนก็ได้ครับขอเพียงแค่ให้ เมล็ดมันมี ที่ที่จะ มุดลงไปในดินเอาดินใส่เข้าไปแล้วให้มันจมดินลงไปนะครับเพื่อมันจะงอกได้นะครับไม่ต้องใหญ่ยาวขนาดนี้ก็ได้ครับ กระถางครับไม่ต้องกระถางยาวขนาดนี้ก็ได้ นะ สั้นๆก็ได้ นี่ก็เป็นแกลบดิบนะครับที่แอดมินเอามาผสมกับดินปลูกต้นไม้ ก็หมักเอาไว้ครับ ใส่เข้าไป เวลาเพาะนะครับ ถ้าเมล็ดมันสมบูรณ์นะครับ เราก็ เพาะ กระถางละเมล็ดก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่มันเป็นต้นอ่อนแบบนี้แล้วเรา แยกรากนะครับไม่ใช่แยกต้นไปปลูกเนี่ยมันก็จะ ยากถ้าใส่กระถางเดียวกันแล้วใส่เมล็ดเยอะ ใส่เข้าไป เต็มๆแบบนี้ครับ ก็ดูไปช้าๆนะครับ ดูไปช้าๆได้แล้วครับ นำเมล็ดลงไปวางเลยครับ วางไม่ต้องสนใจว่าข้างไหน เป็น ที่ที่จะ เมล็ดมันจะงอกออกมาต้นอ่อนจะงอกออกมาครับวางลงไปเลยครับ แอดมินก็สาธิตก็ใส่ไปเยอะๆครับ ใส่ลงไป เรียบร้อย ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ้าเราใส่แบบนี้นะ เวลาที่มันงอกเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะครับ มันจะแยกต้นไปปลูกแล้วรากมันจะขาดนะครับแต่ว่า อันนี้ก็สาธิตให้ดูนะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาครับถ้าจะแยก ต้นอ่อนที่มันรากติดกันแล้วก็แค่ตัดก็ไม่ตายครับก็โตเหมือนกันนะ แต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะเราก็แยก เพาะ กระถางละ1เมล็ดก็ได้ครับเวลาที่เอาไปปลูกเนี่ยเราจะได้ถอด ยกต้นออกจากกระถาง ไปปลูก ง่ายดีครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เสร็จแล้วครับ กดลงไป เรียบร้อยครับ กดลงไปแบบนี้ฮะ ก็รดน้ำครับ นิดๆก็พอ เสร็จเรียบร้อยครับเพาะเมล็ด น้อยหน่าหนัง